วันนี้ก็รีวิวเซตข้าวผัดสลัดโรล จะมี 6 ชิ้นนะคะ 6 ชิ้นเป็นแบบพรีเมียม อกไก่พริกไทยดำ แล้วก็เป็นปวดเบนโตะ ข้าวผัดกุนเชียง นี้ซิมเบิงเลยเด้อ ข้าวไม่แฉะนะ ข้าวล้วนๆ กุนเชียงก็เยอะดี สำหรับคนที่ไม่อยากกินข้าวเยอะนะ สั่งแบบเนี้ย คุ้ม กุนเชียงแบบมันน้อย ชิมสลัดโรลมั่ง อันนี้เป็นไก่ อกไก่ ไก่เราก็ชิ้นใหญ่ๆ เด้อ จิ้มก่อน อันนี้เป็นครีมซีฟู้ด อร่อย แครอทกะหล่ำม่วง ไก่ อกไก่ ไม่มีมันนะจ๊ะ เนื้อล้วนๆ จิ้มลงไป อร่อยอยู่ ไปแล้วนะท่านผู้ชม